ถึงกาลเวลาเช็คพลังงานกันแล้วนะคะทุกคน ประจำเดือน หนึ่งหนึ่ง วันนี้วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดนะคะ พลังงานในช่วงนี้ของคุณนะคะ การดูดวงนะคะ เป็นการเปรียบดั่ง จี พี เอส นั่นแหละ บอกเส้นทางเรา ไม่ใช่เป็นตัวที่ชี้โชคชะตาเรา แต่ว่าเป็นเหมือนดั่ง จี พี เอส ที่บอกเส้นทางว่าเราจะควรที่จะไปทางไหน แล้วก็รับรู้ได้ถึงสิ่งที่ สิ่งที่เราอาจจะคาดเดาไม่ถึง แต่ว่าการเช็คดวงจากไพ่ที่เป็นศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นเครื่องตัวชี้นำชีวิตเรา ให้เราได้มีทางออกให้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาตัวเองไปผูกไว้กับการดูดวงนะคะ ริต้าดูดวงในไลฟ์สไตล์ของพลังงานจิตตื่นรู้ ก็คือเช็คในเรื่องของพลังงานนะคะ พลังงานของเราในช่วงนี้นะคะ พลังแห่งพระเจ้าจักรวาลหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรา พลังงานที่เราเชื่อว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง พลังงานที่เรามั่นใจว่าส-สถิตอยู่ใกล้ตัวเราอยู่ข้างๆรอบกายเราเสมอ เราจะดูสิ่งนี้ว่าตอนนี้พลังงานนี้จะบอกเส้นทางใดให้กับเรานะคะ มาค่ะทุกคนนะ เอาสั้นๆนะ ทุกคลิปนี้จะพูดยาวมากนะ เขาบอกว่าให้พูดไม่เกินสามวิหรือห้าวินะ ทำไม่ได้จริงๆ เพราะเรื่องราวดีๆนะคะ เราจะคุยสั้นๆ มันชีวิตมัน มันไม่ได้แบบ เอ่อ ฉับฉวยเนาะ ต้องยาวๆนิดนึง พลังงานในช่วงนี้นะคะ ที่คุณจะได้รับ โอม ความมั่งคั่งร่ำรวยเราจะไม่ถาม เราถามถึงพลังงาน แล้วมันจะมาแบบ เอ่อ องค์รวมนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ ส่งพลังงานกระแสจิตอันแรงกล้าของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ส่งมาที่พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ไพ่ที่พี่ตาถืออยู่นะคะ ให้เป็นความแม่นยำ เป็นเส้นทาง เป็น จี พี เอส เป็นตัวนำทางขับเคลื่อน จิตวิญญาณเราเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิตเรา แต่การดูดวงคือการชี้นำ แล้วก็เป็นเส้นทางที่เราเอามาผนวกกับชีวิตเราอีกแค่แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม โอ้เทพจันทร์ พระศิวะ ใบแรกเทพจันทร์ใบที่สองค่ะพระศิวะ ใบที่สาม พระนารายณ์ทรงสุบรรณโหทุกคนไม่ธรรมดา ทางจักรวาลพระเจ้า ทางพระเจ้าจักรวาลหรือพลังจักรวาลพระเจ้า นี่คือพลังงานที่ กำลังจะขับเคลื่อนเข้ามาหาคุณ นะคะใบแรกเทพจันทร์เทพจันทร์ก็ กลางคืนเป็นค่ำคืนที่ค่อนข้างจะเงียบงันคุณอยู่ในช่วงที่ เข้าถึงความสงบเงียบสงบของชีวิต และอีกในหนึ่งถ้าคุณ อยู่ในความสงบเงียบงันของชีวิต พลังศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าพระผู้สร้างนะคะพระศิวะกามเทพพระศิวะนะคะกามเทพปักสอนองค์พระศิวะคุณจะได้รับความรักจากพลังพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แห่งองค์พระอิศวรพระศิวะมอบความรักให้แก่คุณ ได้ยินเสียงคุณเสมอแค่คุณ คิดว่าพลังงาน ของพระเจ้ามีอยู่จริงนะคะคุณจะได้รับมัน และ พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ สื่อถึงพระนารายณ์ทรงสุบรรณก็ ขี่หลังพญาครุฑด้วยนะคะทุกคนสื่อถึง พลังอำนาจวาสนาบารมีจะเข้ามาถึงคุณ และ เทพจันทร์ความเงียบสงบต่อไปชีวิตคุณจะ สงบสุขร่มเย็น ทั้งยามหลับยามตื่นกลางวันกลางคืนทุกวินาทีทุกลมหายใจคุณจะได้รับความรักอะไรเงื่อนไขจากพระเจ้าสูงสุดแห่งองค์พระอิศวรพระศิวะและก็พระนารายณ์เทพจันทร์นะคะ ก่อนนอนนะคะอย่าลืม รำลึกถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์และก็ขอบคุณพลังพระเจ้าในตัวคุณขอบคุณพลังพระเจ้าพระผู้สร้างสากลทุกพระองค์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น องค์ท้าวมหาพรหมนะคะทุกพระองค์ไม่ได้แบ่งแยกศาสนานะคะก็คือ พระองค์ล้วนให้มนุษย์นะคะเข้าถึงพลังงานตัวตนเองจิตตื่นรู้ เมื่อเราเข้าถึงนะคะพระองค์ก็ยังไม่ทิ้งเราพระองค์จะสถิตอยู่ในหัวใจจิตเรากายเราแค่เรา เชื่อมั่นว่าพระองค์มีอยู่จริงจักรวาลนี้ มอบความรักและก็ความ เมตตาอะไรเงื่อนไขนะคะ ให้เราทุกๆคนเท่าๆกัน ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้นะคะ ท่องคำด้วยคำว่า โอม สุขสันติมั่งคั่งร่ำรวยสงบสุขร่มเย็น พลังอำนาจวาสนาบารมี สุขสงบอย่างที่ทุกคนไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนในคลิปนี้เดือนสิบเอ็ดทุกคนจะได้รับพลังงานนี้ สาธุค่ะทุกคน RitaTara ต่อท้ายด้วยคำว่าใครที่ปรารถนานะคะที่ต้องการที่จะสัมผัสได้ถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ และก็ต้องการที่จะสัมผัสในเรื่องของพลังงานที่ที่นำทางชีวิตคุณนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาปรึกษาRitaTaraได้นะคะทุกคนนะคะ ช่วงนี้เปิดตัวใหม่นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปเป็นปีๆนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเกิดอาการไฟร้อนรุ่มนิดนึงนะคะ ไฟสูงสวงพลังงานเต็มเปี่ยมนะะขอให้ทุกคนนะได้รับพลังงานที่ริต้าส่งออกไปนะคะ พลังอำนาจวาสนาบารมีมั่งคั่งร่ำรวยสุขสำเร็จสงบสุขร่มเย็นชีวิตนะคะทำสิ่งใดก็ไหลลื่นไม่มีอุปสรรคใดมาขวางกั้นคุณอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณจักรวาล ขอบคุณ RitaTara ขอให้มีความสุขนะคะทุกคน Love you ค่ะ